พวกเขาถือดาบสองเล่มแต่เล่มหนึ่งแทบไม่เคยถูกชักออกมาเลย สำหรับซามูไรดาบเล่มที่สองนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการต่อสู้แต่เพื่อเกียรติยศต่างหาก ในค่ำคืนเงียบสงัดของหมู่บ้านเล็กในแคว้นไคลมหนาวพัดผ่านทุ่งข้าวที่เหลืองทองเสียงใบข้าวเสียดสีกันเบาๆคล้ายเสียงกระซิบของวิญญาณอากิโตะลูกชายซามูไรตระกูลเล็กนั่งอยู่หน้าหิ้งบูชาบรรพบุรุษมือของเขาวางอยู่บนด้ามวากิซาชิที่ประดิษฐ์จากเหล็กดีของช่างตีดาบเมืองซาคาอิดวงตาของเขาจ้องมันอย่างสงบดาบเล่มสั้นที่เขาไม่เคยใช้แต่กลับรู้ว่ามันจะเป็นเพื่อนสุดท้ายในวันที่ทุกอย่างจบสิ้น พ่อของเขาอิซาโมะเคยกล่าวไว้ว่า ดาบยาวไว้สู้กับศัตรูดาบสั้นไว้สู้กับตัวเอง ในวัยสิบเจ็ดปีอากิโตะยังไม่เข้าใจประโยคนั้นเต็มที่เขาแค่รู้ว่าทุกเช้าเขาต้องฝึกวาดดาบจนเหงื่อชุ่มหลังคาไม้และทุกค่ำต้องคุกเข่าก้มกราบไดโชคู่ของตระกูลคาตานะและวากิซาชิซึ่งเป็นมรดกจากรุ่นปู่ของปู่ความเงางามของมันสะท้อนแสงจันทร์บนใบมีดเหมือนเตือนว่าเจ้าคือซามูไรอย่าลืม ดาบเล่มสั้นที่เงียบงันกำลังรอวันที่จะพูดแทนหัวใจของเขา เมื่อโตขึ้นอากิโตะได้ถูกส่งไปฝึกในเมืองเอโดะเมืองหลวงใหม่ของโชกุนโตกุงาวะถนนเต็มไปด้วยซามูไรจากทุกแคว้นที่มารับราชการบางคนถือดาบยาวหรูหราที่มีตราสัญลักษณ์ตระกูลบางคนมีไดโชขัดข้างเอวราวกับเครื่องหมายแห่งชีวิตเขารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชนชั้นนักรบแต่ในใจลึกๆเขารู้ดีว่าโลกกำลังเปลี่ยนสงครามสิ้นสุดแล้วซามูไรจำนวนมากกลายเป็นเพียงเงาในระบบใหม่ ในโรงฝึกดาบของสำนักอิอิซากะเขาได้เจอกับชายหนุ่มอีกคนชื่อเรนซามูไรจากแคว้นคาอิสุที่มีฝีมือและความทะเยอทะยานสูงทั้งสองกลายเป็นเพื่อนร่วมฝึกแต่ก็เป็นคู่แข่งในเวลาเดียวกันทุกครั้งที่ฝึกดาบเรนจะยิ้มเยาะเบาๆแล้วพูดว่า เจ้ามีจิตใจที่อ่อนโยนเกินไปสำหรับซามูไรอากิโตะดาบนั้นมีไว้ฆ่าไม่ใช่แค่เพื่อเกียรติ คืนนั้นอากิโตะกลับมาที่ห้องพักเล็กๆเขามองวากิซาชิที่วางอยู่ข้างหมอนดาบที่พ่อสั่งให้พกติดตัวไว้แม้ในยามหลับเขาเงียบไปนานก่อนจะกระซิบตอบในใจ ถ้าดาบมีไว้ฆ่าแล้วเกียรติที่พวกเราพูดถึงอยู่ตรงไหน ในโลกที่ซามูไรเริ่มลืมความหมายของเกียรติดาบที่ไม่เคยใช้อาจคือสิ่งเดียวที่ยังซื่อสัตย์ หลายปีผ่านไปอากิโตะได้รับตำแหน่งเป็นผู้คุ้มกันขบวนส่งสารของไดเมียวทาเคดะโนบุทาโร่ขุนนางผู้จงรักภักดีต่อโชกุนเขาได้เรียนรู้ว่าการถือดาบนั้นไม่ใช่เพื่อความรุ่งโรจน์แต่เพื่อการควบคุมอารมณ์และความกลัววันหนึ่งขบวนถูกซุ่มโจมตีโดยโจรภูเขาอากิโตะต่อสู้จนรอดแต่หัวหน้ากลุ่มโจรเป็นชายที่เขารู้จักเรน เรนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพื่อนบัดนี้กลายเป็นรอนินไร้เจ้านายใบหน้าสกปรกและสายตาเต็มไปด้วยความแค้น เจ้ามีทุกอย่างที่ข้าสูญเสียไปเพราะพวกคนของโชกุน เสียงคำรามดังขึ้นก่อนที่ดาบจะฟาดเข้าหากันเสียงเหล็กกระทบสะท้อนก้องในหุบเขาอากิโตะไม่ได้อยากฆ่าเพื่อนแต่ไม่มีทางเลือกเขาใช้คาตานะปัดป้องอย่างแม่นยำก่อนจะผลักเรนล้มลงกับพื้นแต่เขาไม่อาจลงมือสุดท้าย เขาเลือกวางดาบลงท่ามกลางสายตาเรนที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เจ้าคือซามูไรที่อ่อนแอที่สุดเท่าที่ข้าเคยรู้จัก คำพูดนั้นฝังลึกในใจเขา คืนที่เขาไม่ฆ่าเพื่อนคือคืนที่โชคชะตาเริ่มลับดาบให้คมกว่าเดิม ไม่กี่เดือนต่อมาข่าวร้ายมาถึงแคว้นไดเมียวทาเคดะถูกกล่าวหาว่าทรยศต่อโชกุนอากิโตะในฐานะผู้ติดตามจึงถูกจับไปสอบสวนแม้จะไม่มีหลักฐานเขาก็ถูกถอดยศถูกริบคาตานะและถูกสั่งให้ออกจากเมืองในฐานะผู้ไร้เจ้านายรอนิน เขากลับมาหาหมู่บ้านเดิมในไคบ้านที่พ่อเคยอยู่เหลือเพียงเถ้าถ่านจากไฟไม่เมื่อหลายปีก่อนไม่มีใครรอไม่มีที่ไปมีเพียงดาบเล่มสั้นที่ยังอยู่กับเขาวากิซาชิที่พ่อเคยพูดว่าเป็นดาบของจิตใจ คืนนั้นเขาจุดตะเกียงบูชาวิญญาณพ่ออีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา พ่อข้าทำตามคำสอนแล้วแต่ทำไมทุกอย่างถึงกลายเป็นแบบนี้ เสียงลมพัดผ่านเหมือนคำตอบที่แผ่วเบาเพราะเกียรติไม่ได้อยู่ที่ดาบแต่อยู่ในหัวใจที่ถือมันต่างหาก ดาบที่ไม่เคยได้ใช้กำลังจะถูกชักออกครั้งแรกไม่ใช่เพื่อฆ่าแต่เพื่อจบทุกสิ่ง รุ่งเช้าของวันนั้นหมอกหนาปกคลุมทั่วหุบเขาอากิโตะสวมชุดขาวนั่งคุกเข่าหน้าหิ้งบูชาวางวากิซาชิไว้ตรงหน้าดวงตาสงบนิ่งราวกับสายน้ำเขาไม่เหลือสิ่งใดให้ปกป้องไม่มีชื่อไม่มีตระกูลเหลือเพียงเกียรติของซามูไรคนสุดท้ายจากตระกูลไค เขาจดจ่ออยู่กับดาบสั้นในมือที่สั่นเบาๆเสียงไม้ไผ่ลั่นนอกบ้านดังขึ้นราวกับเสียงสัญญาณสุดท้ายก่อนอรุณรุ่งเขาหลับตาสูดลมหายใจลึกและในเงียบงันนั้นเขาได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองสงคราม ถ้าดาบนี้คือสัญลักษณ์ของเกียรติ เขาพึมพำเบาๆข้าจะรักษามันแม้ต้องใช้เลือดตัวเอง และในวินาทีนั้นแสงแรกของอาทิตย์ส่องกระทบใบมีดวากิซาชิ เสียงของดาบที่ไม่เคยถูกใช้กำลังจะดังกว่าดาบทุกเล่มในแผ่นดินญี่ปุ่น เสียงสายลมยามเช้าพัดผ่านหุบเขาเงาแดดส่องลอดช่องไม้ของบ้านร้างแห่งตระกูลไคร่างของอากิโตะนิ่งสงบอยู่กลางห้องหยดเลือดสีเข้มค่อยๆไหลลงพื้นดินแต่แปลกเขายังหายใจอยู่ มีเพียงรอยแผลเฉียดลึกบนหน้าท้องไม่ถึงขั้นพรากชีวิตเหมือนโชคชะตายังไม่ยอมให้เขาจากไป หลายชั่วโมงต่อมาชายชราผู้หนึ่งในหมู่บ้านชื่อเซนจิโร่ช่างตีดาบเก่าแก่ผ่านมาพบเข้าเขารีบช่วยรักษาบาดแผลและพาอากิโตะไปซ่อนในโรงตีเหล็ก เจ้าทำพิธีเซ็ปปุกแต่ยังไม่ตาย เสียงแหบของเซนจิโร่ถามขณะเช็ดเลือดออกจากแผล อากิโตะเพียงตอบเบาๆว่าข้าทำไปเพื่อเกียรติไม่ใช่เพื่อความตาย เขารอดจากความตายแต่เกียรติของเขาอาจไม่มีวันกลับมา วันเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์อากิโตะค่อยๆฟื้นตัวร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่หัวใจกลับว่างเปล่า เขาใช้เวลาทั้งวันช่วยเซนจิโร่ตีดาบและซ่อมอุปกรณ์เก่าๆเสียงเหล็กกระทบเหล็กดังขึ้นทุกเช้าเหมือนจังหวะชีวิตใหม่ของเขา แต่ทุกครั้งที่เห็นเปลวไฟในเตาหลอมเขาจะนึกถึงคืนที่เกือบจบชีวิตตัวเอง วันหนึ่งมีชายแปลกหน้าในชุดดำมาปรากฏตัวที่โรงตีเหล็ก เขาแนะนำตัวว่าเป็นคาเนดะโยริเจ้าหน้าที่ลับของโชกุน โยริกล่าวอย่างเย็นชา เรารู้ว่าซามูไรนามอากิโตะยังมีชีวิตอยู่และนั่นหมายความว่าเขายังมีหนี้ที่ต้องชดใช้ต่อโชกุน อากิโตะเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบ ข้าไม่มีอะไรจะชดใช้ให้เจ้านายที่ลืมเกียรติแล้ว คำพูดนั้นทำให้โยริหัวเราะเบาๆแล้วทิ้งคำพูดไว้ก่อนจาก งั้นเจ้าก็จงเตรียมไว้เพราะในไม่ช้า เจ้าจะต้องใช้ดาบอีกครั้งไม่ใช่เพื่อเกียรติแต่เพื่อเอาชีวิตรอด เขารอดจากดาบของตัวเองแต่ไม่อาจรอดจากดาบของโชกุน คืนนั้นอากิโตะนั่งเงียบอยู่ข้างเตาไฟมือสัมผัสด้ามวากิซาชิที่วางอยู่ตรงหน้า เขานึกถึงคำพูดของพ่อดาบสั้นไว้สู้กับตัวเอง ตอนนี้เขาเริ่มเข้าใจบางครั้งการสู้กับตัวเองยากกว่าการต่อสู้กับศัตรูนับพัน เซนจิโร่เดินเข้ามาพร้อมผ้าขาวคลุมสิ่งหนึ่งในมือ เขาค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นคาตานะที่ส่องแสงสีเงินจากการตีใหม่ ดาบนี้ข้าตีขึ้นจากเหล็กของดาบเดิมที่เจ้าทิ้งไว้ข้าเรียกมันว่าสึคิคาเงะเงาแห่งจันทร์ อากิโตะเงียบไปนานก่อนคุกเข่าก้มศีรษะให้ชายชรา ถ้าข้ายังมีชีวิตอยู่ก็เพื่อใช้มันให้สมกับชื่อ หลังจากนั้นเขาตัดสินใจออกเดินทางอีกครั้งไม่ใช่เพื่อรับใช้โชกุนหรือใครแต่เพื่อหาความหมายของเกียรติด้วยตนเอง ซามูไรที่ไร้เจ้านายกำลังจะกลายเป็นตำนานของดาบที่สอง ฤดูร้อนปีนั้นเขาเดินทางไปถึงเมืองนาโกยะที่ซึ่งมีข่าวลือว่ากลุ่มรอนิน สี่สิบเจ็ด คนได้ทำการแก้แค้นเพื่อเจ้านายของตน เรื่องราวของพวกเขากระจายไปทั่วญี่ปุ่นทุกคนพูดถึงความภักดีและเกียรติที่แท้จริง อากิโตะได้ยินแล้วน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เขากระซิบกับตัวเองว่า บางทีเกียรติไม่ได้ตายไปจากแผ่นดินนี้ทั้งหมด ระหว่างพักในศาลาเล็กๆนอกเมืองเขาได้พบหญิงสาวคนหนึ่งชื่ออาโออิ เธอเป็นลูกสาวพ่อค้าผ้ามีรอยยิ้มอบอุ่นและสายตาที่ดูทะลุความเศร้าในใจของเขา ทั้งคู่คุยกันหลายคืนใต้แสงจันทร์จนกลายเป็นความผูกพันที่อากิโตะไม่เคยคาดคิด แต่ยิ่งเขาเริ่มรู้สึกถึงชีวิตเงาแห่งอดีตก็ยิ่งใกล้เข้ามา ในคืนที่เขาเริ่มมีหัวใจคือคืนที่โชคชะตาเริ่มตาหาเลือดของเขา ไม่กี่วันต่อมาทหารของโชกุนปรากฏตัวที่เมืองนาโกยะ พวกเขานำคำสั่งล่าตัวซามูไรที่หลบหนีพิธีเซ็ปปุกชื่อของอากิโตะอยู่ในนั้น คาเนดะโยริผู้นำหน่วยลับเป็นผู้บัญชาการการตามล่าเอง อากิโตะพาอาโออิหนีขึ้นภูเขาเขาไม่ต้องการให้เธอตกอยู่ในอันตราย ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่ในกระท่อมไม้เก่าเขามองดาบทั้งสองเล่มสึคิคาเงะและวากิซาชิ แสงไฟส่องสะท้อนใบมีดราวกับสองชีวิตของเขาหนึ่งไว้ต่อสู้กับโลกอีกหนึ่งไว้ต่อสู้กับใจ เขากำหมัดแน่นแล้วพูดกับเธอเบาๆถ้าวันหนึ่งเจ้ารู้ข่าวว่าข้าตายขอให้เชื่อว่าข้าตายอย่างมีเกียรติ เธอร้องไห้แต่ไม่ได้ขอให้เขาอยู่เพราะรู้ดีว่าซามูไรไม่อาจหลบหนีเกียรติของตนได้ เมื่อดวงจันทร์ขึ้นในคืนนั้นเงาของดาบทั้งสองกำลังจะตัดสินชะตาของซามูไรผู้ไม่ตาย เสียงฝนตกกระทบหลังคากระท่อมไม้ดังเปาะเปาะทั่วหุบเขาเมฆหนาที่ปกคลุมฟ้าสีเทาหนักอึ้งราวกับสะท้อนชะตากรรมของซามูไรผู้หลบหนี อากิโตะยืนมองไกลออกไปเห็นกลุ่มควันไฟจากหมู่บ้านด้านล่างสัญญาณว่าทหารของโชกุนกำลังไล่ตามมาใกล้ทุกที มือของเขาสัมผัสด้ามสึคิคาเงะอย่างแน่นแววตาสงบนิ่งแต่ภายในหัวใจเดือดพล่าน เจ้าจะหนีไปได้อีกนานแค่ไหนอากิโตะ เสียงของคาเนดะโยริดังก้องอยู่ในความทรงจำเหมือนเงาของโชกุนที่ตามหลอกทุกย่างก้าว เขารู้ดีว่าการหนีครั้งนี้ไม่มีทางจบด้วยการมีชีวิตรอด แต่จะจบด้วยดาบหนึ่งเล่มหรืออีกเล่มหนึ่งเท่านั้น ฝนที่ตกไม่หยุดกำลังล้างเลือดของอดีตหรือกำลังเตรียมให้มันไหลอีกครั้ง เช้าวันต่อมาอาโออิตื่นขึ้นมาเห็นอากิโตะกำลังเตรียมอุปกรณ์เขาผูกดาบสองเล่มไว้ที่เอวอย่างเป็นพิธี เธอรู้ทันทีว่าวันนี้เขาจะไม่กลับมาเหมือนเดิมอีก ท่านจะไปไหน เธอถามทั้งน้ำตา ไปจบสิ่งที่เริ่มไว้เขาตอบเสียงเรียบข้าไม่อาจปล่อยให้เลือดคนบริสุทธิ์ต้องไหลเพราะข้าอีกต่อไป เธอวิ่งเข้ากอดเขาแน่นน้ำตาเปื้อนนอกเสื้อซามูไร ท่านไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว แต่ข้าจำเป็นต้องพิสูจน์กับหัวใจตัวเอง เขายื่นวากิซาชิให้เธอ เก็บมันไว้ถ้าข้าไม่กลับมาให้เผามันพร้อมชื่อของข้า เขาออกเดินทางพร้อมดาบหนึ่งเล่มเพื่อสู้ศัตรูและหัวใจหนึ่งดวงเพื่อสู้กับโชคชะตา อากิโตะเดินฝ่าฝนลงจากเขาเสียงฝีเท้าดังสม่ำเสมอบนดินเปียก เขามุ่งหน้าไปยังศาลาไม้กลางหุบเขาสถานที่ที่คาเนดะเคยนัดไว้ในจดหมายลับ เมื่อมาถึงเขาเห็นโยริยืนรออยู่ใต้ชายคาเสื้อคลุมดำเปียกชุ่มแต่ยังคงยืนตรงอย่างทหารฝึกดี ข้ามาแล้วโยริ เจ้ามาช้าไปหนึ่งชีวิต โยริโยนบางสิ่งลงตรงหน้ามันคือผ้าเช็ดหน้าของอาโออิเปื้อนเลือด อากิโตะตัวแข็งไปใบหน้าเปลี่ยนเป็นเย็นชาในพริบตา เจ้าทำอะไรเธอ เธอพยายามขัดขวางภารกิจของโชกุนข้าทำตามหน้าที่ ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเสียงดังกลบทุกสิ่งอากิโตะดึงคาตานะออกอย่างช้าๆแสงฟ้าแลบสะท้อนบนใบดาบสึคิคาเงะราวกับแสงจันทร์ที่กลับมาครั้งสุดท้าย เสียงฟ้าร้องกลบเสียงหัวใจแต่ไม่อาจกลบเสียงของเกียรติ ศึกระหว่างซามูไรทั้งสองเริ่มขึ้นท่ามกลางสายฝนดาบปะทะกันอย่างรุนแรงเสียงเหล็กกระทบดังเคร้งเคร้งไปทั่วป่า โยริเชี่ยวชาญดาบดาบอยาวเขาโจมตีหนักแน่นและแม่นยำขณะที่อากิโตะเคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนเงา เลือดสาดกระเซ็นผสมกับน้ำฝนแต่ทั้งคู่ไม่ยอมหยุด โยริตะโกนเจ้าสู้เพราะอะไรอากิโตะเพราะหญิงคนหนึ่งเพราะเกียรติที่ไม่มีอยู่จริง อากิโตะตอบกลับด้วยเสียงเยือกเย็น ข้าสู้เพราะข้ายังมีหัวใจไม่ใช่แค่คำสั่ง ดาบของทั้งสองชนกันจนด้ามแทบแตกอากิโตะอาศัยจังหวะโยริพลาดปัดดาบของอีกฝ่ายหลุดมือแล้วฟันเฉียงเข้าไหล่ โยริทรุดลงกับพื้นแต่ยังหัวเราะเบาๆเจ้าชนะแต่เจ้าก็ไม่มีที่กลับไปอยู่ดี อากิโตะหายใจมองชายตรงหน้าอย่างเวทนา บางทีข้าก็ไม่ต้องการที่ให้กลับไปอีกแล้ว เขาฆ่าศัตรูได้แต่สิ่งที่ตายไปพร้อมกันคือส่วนหนึ่งของหัวใจเขาเอง เมื่อฝนหยุดตกอากิโตะยืนอยู่กลางลานเปียกดาบในมือเปื้อนเลือดเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงสว่างรำไร เขารู้ดีว่าตอนนี้ตัวเองไม่ใช่ทั้งซามูไรหรือรอนินอีกต่อไป แต่คือเงาที่เดินอยู่ระหว่างเกียรติและความผิดบาป เขาเดินกลับไปที่กระท่อมแต่พบเพียงความว่างเปล่า อาโออิไม่อยู่ไม่มีร่างไม่มีเลือด เหลือเพียงผ้าผืนหนึ่งพาดอยู่บนโต๊ะพร้อมข้อความเขียนด้วยหมึกเปื้อนน้ำตา ข้าไม่ตายข้าแค่หนีเพื่อให้ท่านยังมีเหตุผลจะอยู่ต่อ อากิโตะทรุดลงร้องไห้อย่างเงียบงันมือกำดาบแน่น ในแสงสลัวนั้นเขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในใบมีดชายคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตแต่เหมือนไม่เหลือสิ่งใดให้มีชีวิตอยู่ ฝนหยุดตกแล้วแต่เสียงของดาบยังคงดังอยู่ในหัวใจของเขาดังกว่าเสียงใดบนแผ่นดินเอโดะ ลมยามค่ำพัดผ่านใบไผ่เสียงเสียดสีเบาๆคล้ายเสียงลับคมดาบ อากิโตะนั่งอยู่คนเดียวภายในเรือนเล็กของตระกูลมองวากิซาชิที่วางอยู่ตรงหน้า เหล็กสีหม่นสะท้อนแสงตะเกียงอย่างเย็นชาราวกับมีชีวิตของตัวเอง เขาไม่ได้จับมันมาหลายปีตั้งแต่วันสุดท้ายที่อาจารย์ของเขาเสียชีวิต แต่คืนนี้มีบางอย่างผลักให้เขายื่นมือไปแตะปลอกไม้ไผ่ที่ห่อดาบนั้นไว้ รู้สึกถึงความสั่นสะเทือนแผ่วเบาเหมือนดาบกำลังเตือนอะไรบางอย่าง ดาบเล่มนี้ไม่ได้เงียบมันแค่รอเวลาที่เจ้าของจะฟังเสียงมันอีกครั้ง เช้าวันต่อมาเมืองเอโดะเต็มไปด้วยเสียงประกาศของโชกุนคนใหม่ ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่าตระกูลอาซาโนะกำลังถูกจับตาหลังเกิดเหตุทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ศาล อากิโตะเดินผ่านตลาดในชุดธรรมดาปล่อยให้คำพูดของผู้คนรอบข้างกระแทกหัวใจ เขารู้ดีโลกของซามูไรเปลี่ยนไปแล้วไม่มีที่สำหรับเกียรติหากขัดคำสั่งโชกุน เขาเห็นเพื่อนเก่าหลายคนถูกลดตำแหน่งบางคนต้องกลายเป็นโรนิน โรนินเขาพึมพำคำนี้เบาๆคำที่ครั้งหนึ่งเคยหมายถึงความน่าอับอายแต่บัดนี้กลับหมายถึงอิสรภาพที่เขาโหยหา ในโลกที่เกียรติถูกกำหนดโดยผู้มีอำนาจซามูไรจะยืนหยัดได้อย่างไรถ้าไม่มีใครจำความหมายของมันอีกแล้ว คืนนั้นเขาได้รับจดหมายปิดผนึกด้วยตราประจำตระกูลทาเคดะ จดหมายที่ถูกส่งมาจากเพื่อนเก่าที่เคยฝึกด้วยกันชื่อว่าเคนชิโร่ ข้อความสั้นแต่แรงเจอกันที่ศาลเจ้าโบราณคืนสิบห้าค่ำดาบของเราจะตัดสินความจริง หัวใจของอากิโตะเต้นแรงเขารู้ว่าไม่ใช่การท้าประลองธรรมดา มันคือการตัดสินศรัทธาว่าระหว่างผู้ภักดีต่อโชกุนกับผู้ภักดีต่อเกียรติซามูไรใครจะถูก ไม่ใช่เลือดที่จะชี้ขาดคืนนี้แต่คือเกียรติที่ถูกเหล็กเย็นสะท้อนออกมา กลางป่าที่ศาลเจ้าเงียบงันแสงจันทร์ส่องกระทบเกล็ดหินบนพื้นทาง อากิโตะสวมชุดดำมิดชิดปลดปลอกวากิซาชิออก เคนชิโร่ยืนรออยู่ก่อนแล้วสีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าปนเด็ดเดี่ยว เจ้ามาช้าไปเอโดะไม่ใช่ที่ของเราอีกต่อไปแล้วเขากล่าว อากิโตะตาเพื่อนเก่าข้ายังเชื่อในเกียรติ งั้นเจ้าก็ต้องตายเพื่อมัน ดาบยาวถูกชักออกพร้อมเสียงเหล็กกระทบกันชิง สองเงาเคลื่อนไหวใต้แสงจันทร์เงียบงันรวดเร็วและเด็ดขาด ทุกครั้งที่ดาบกระทบกันคือเสียงตะโกนของซามูไรที่ไม่อยากถูกลืม เลือดสาดบนพื้นหินอากิโตะทรุดลงเขาไม่ได้ใช้คาตานะ แต่เป็นวากิซาชิที่แทงสวนไปกลางลำตัวของเพื่อนรัก เคนชิโร่ยิ้มจางๆก่อนจะร่วงลงอย่างสงบ เจ้ายังมีเกียรติเหมือนอาจารย์เราเสียงสุดท้ายของเขาคือคำอภัย อากิโตะนั่งนิ่งมือยังคงถือดาบสั้นที่เปื้อนเลือด น้ำตาหยดลงบนเหล็กเย็นๆทำให้ภาพสะท้อนในคมดาบพร่าเลือน เขาเข้าใจแล้วดาบเล่มนี้ไม่ใช่แค่เครื่องหมายของชนชั้น แต่มันคือกระจกของจิตใจ ในคมดาบเล่มสั้นเขาเห็นใบหน้าของตนเองและทุกความผิดบาปที่ไม่อาจลืม เมื่อเขากลับถึงบ้านยามสว่างเริ่มแต่ขอบฟ้า อากิโตะวางวากิซาชิลงบนโต๊ะบูชาจุดธูปให้เพื่อนเก่า เสียงนกอีกาแว่วผ่านหน้าต่างราวกับร้องเพลงไว้อาลัย เขารู้แล้วว่าทางเดินต่อจากนี้ไม่มีการหวนกลับ เขาเลือกจะไม่หนีไม่ซ่อนอีกต่อไป ในโลกที่คนลืมความหมายของเกียรติเขาจะยืนอยู่ในเงาเพื่อเตือนว่าซามูไรยังมีลมหายใจ แม้โลกจะลืมเสียงดาบแต่เงาของซามูไรจะไม่มีวันเงียบงัน ฟ้าเหนือหุบเขาเปลี่ยนเป็นสีส้มทองขอบฟ้าเงยขึ้นช้าๆคล้ายประกาศการเริ่มต้นใหม่ อากิโตะยืนอยู่บนยอดเนินมองลงไปที่หมู่บ้านเล็กของเอโดะ ทุกอย่างเงียบสงัดเหมือนรอวันที่ดาบสองเล่มของเขาจะพูดแทนหัวใจ วากิซาชิในมือของเขาเปล่งแสงอ่อนยามถูกแดดแรกส่อง มันไม่ใช่เพียงดาบเล่มสั้นที่เขาเคยถือเพื่อเกียรติและพิธีกรรมเซ็ปปุก แต่วันนี้มันคือคำสาบานคำสาบานที่จะยืนยันว่าซามูไรคนหนึ่งยังมีหัวใจและศรัทธา ดาบเล่มนี้ไม่เพียงรอวันใช้มันรอวันบอกความจริงของหัวใจเจ้าของ ในความทรงจำของเขาเงาฝนและเสียงศึกกับโยริและเคนชิโร่ยังคงชัดเจน อากิโตะนั่งลงบนหินเย็นและนิ่ง เขานึกถึงคำพูดของพ่อดาบสั้นไว้สู้กับตัวเอง และถึงตอนนี้เขาเข้าใจแล้วการต่อสู้ที่แท้จริงไม่ใช่กับศัตรู แต่เป็นกับความกลัวความเสียใจและความผิดบาปที่เขาเก็บไว้ตลอดหลายปี เช้าวันนั้นเสียงกลองสงครามจากหมู่บ้านไกลดังขึ้น ทหารของโชกุนยังคงตามหาเขาและข่าวลือว่าซามูไรผู้ไม่ตายถือดาบสั้นแพร่กระจายทั่วเอโดะ อากิโตะลุกขึ้นเดินเข้าป่าลึกมือจับวากิซาชิแน่น ทุกย่างก้าวเหมือนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของบรรพบุรุษซามูไร เขาสัญญากับตัวเองว่า ถ้าดาบนี้ต้องถูกใช้จะใช้เพื่อเกียรติไม่ใช่เพื่อตายเปล่า เสียงหัวใจที่ถูกยับยั้งหลายปี กำลังจะถูกปลดปล่อยผ่านเหล็กเย็น กลางป่าเขาเจอคาเนดะโยริอีกครั้งคราวนี้พร้อมทหารสิบคน สายตาของโยริเต็มไปด้วยความเจ็บแค้นและความเยือกเย็น เจ้ามาเพียงคนเดียวจะสู้กับพวกเราหรือจะตายเฉยๆ อากิโตะยิ้มบางๆก่อนจะตอบ ข้าจะไม่สู้กับพวกเจ้าด้วยความเกลียดชังแต่ด้วยเกียรติ การต่อสู้เกิดขึ้นทันที เสียงดาบกระทบดังสนั่นป่าเสียงฝีเท้าตามจังหวะเสียงฟ้าร้อง อากิโตะใช้วากิซาชิอย่างรวดเร็วและแม่นยำ เขาไม่ได้ฆ่าเพราะโกรธแต่เพราะมันคือหนทางเดียวที่จะหยุดการพรากเกียรติจากผู้บริสุทธิ์ ทุกการฟันทุกการป้องกันคือการวางตัวเองระหว่างความถูกต้องและอำนาจ ในสายฝนและเลือดนี้เกียรติของซามูไรกำลังถูกทดสอบอีกครั้ง หลังการต่อสู้สิบกว่าศัตรูล้มลงรอบตัวเขา โยริรอดแต่พ่ายเพราะไม่คาดคิดว่าซามูไรที่เขาเคยรู้จักจะเปลี่ยนไป เจ้ายังคงเป็นอากิโตะที่ข้ารู้จัก อากิโตะพยักหน้าเบาๆ ใช่แต่ข้าเลือกทางของข้าทางของหัวใจ เขากลับมาที่หมู่บ้านของอาโออิพบว่าเธอรอเขาอยู่ สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวตอนนี้เปลี่ยนเป็นความสงบและเชื่อมั่น อาโออิยื่นมือให้เขาและอากิโตะวางวากิซาชิลงบนมือเธอ เก็บมันไว้ เพื่อเตือนใจว่าซามูไรยังมีหัวใจและเกียรติ ดาบที่แทบไม่เคยใช้สอนให้รู้ว่าเกียรติและชีวิตไม่จำเป็นต้องแลกกันเสมอ หลายเดือนผ่านไปข่าวลือเรื่องซามูไรผู้ไม่ตายและดาบเล่มสั้นแพร่กระจาย ผู้คนต่างเล่าขานถึงชายคนหนึ่งที่ยืนหยัดต่อสู้ด้วยเกียรติไม่ใช่เพราะคำสั่ง เด็กๆในหมู่บ้านซ้อมดาบเล็กๆเหมือนอากิโตะ ผู้เฒ่าหัวเราะและพึมพำซามูไรที่แท้จริงยังอยู่แม้เพียงในหัวใจของพวกเขา อากิโตะและอาโออิเดินเล่นใต้แสงจันทร์ เขาจับมือเธอแน่นและหยิบวากิซาชิลับมาวางไว้ที่เอวตัวเอง ข้าจะไม่ลืมเกียรติที่ซ่อนอยู่ในดาบนี้และไม่ลืมหัวใจของเจ้า เสียงดาบอาจเงียบงันบนแผ่นดิน แต่ในหัวใจของซามูไรมันยังคงดังอยู่ตลอดกาล